คติธรรมคำคมสองว่าด้วยการศึกษาหกประการ พระครูปลัดปิฎกวัด และอาจารย์ ชอศรีนอก ได้รวบรวมคติธรรมคำคมของพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎก ปอ ปยุตโต เนื่องในโอกาสมงคลวาระอายุครบ หกสิบ ปี ในวันคล้ายวันเกิด วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หนึ่ง ชีวิตที่ดี คือชีวิตแห่งการเรียนรู้ สิกขา และมนุษย์ยิ่งเรียนรู้ก็ยิ่งมีชีวิตที่ดี จริยมรรค สอง เด็กน้อยที่กำลังเติบใหญ่ เหมือนดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบาน ถ้าสิ่งที่ปลูกฝังให้เขาเป็นความดี เขาคงจะเติบใหญ่เป็นคนดี สาม การศึกษาจะต้องย้ำเน้นการพัฒนาเด็ก และเยาวชนให้เป็นคนใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก ด้วยการฝึกให้มีนิสัยสู้ปัญหา และใช้ปัญหาเป็นเวทีพัฒนาปัญญา สี่ ธรรมะที่เป็นรุ่งอรุณของการศึกษาเจ็ดประการ สรุปเป็นหัวข้อเพื่อให้กำหนดจดจำได้ง่ายคือ หนึ่ง รู้จักเลือกหาแหล่งความรู้ และแบบอย่างที่ดี สอง มีชีวิต และอยู่ร่วมสังคมเป็นระเบียบวินัย สาม พร้อมด้วยแรงจูงใจใฝ่รู้ใฝ่สร้างสรรค์ สี่ มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพ ห้า ปรับทัศนคติ และค่านิยมให้สมแนวเหตุผล หก มีสติกระตือรือร้นตื่นตัวทุกเวลา เจ็ด แก้ปัญหา และพึ่งพาตนได้ด้วยความรู้คิด ห้า การที่จะแก้ปัญหาการศึกษา หรือจะแก้ปัญหาสังคมไทยได้นั้น อาตมภาพถือหลักว่าจะต้องเข้าถึงพื้นฐานของไทย และจะต้องไล่ให้ทันความคิดชีวิตสังคมฝรั่ง ต้องทั้งสองอย่างจึงจะสำเร็จ อะไรเป็นสิ่งที่เรามีให้แก่อารยธรรมของโลกบ้าง อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องฉลาดที่จะรู้จักเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดของเขามาเสริมให้แก่ตน หก ในการศึกษาพระพุทธศาสนานั้น ตัวแท้ตัวจริงก็คือพระพุทธเจ้า เราจะต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักไว้เสมอ แล้วเอาอาจารย์เป็นสื่อ เป็นทางที่จะนำเข้าหาพระพุทธเจ้า ถ้ามีสติกำหนดไว้อย่างนี้เสมอ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัย